อืม สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะกะเพราหมูชิ้นค่ะแซ่บๆกันจ้า กะเพราหมูชิ้นแซ่บๆจ้าแม่ปูจ๋าพาแซ่บอีกแล้วค่ะ กินลูก
ในนั่ง ข้าแท้ โอ๊ย มันคิดชื่อจังที่ โอ๊ย ในในเรื่องจังกูเรื่องเลย เอ๊ะอีอี ชี้ใส่
แซ่บๆนำกันจ้า
ไป
<laughs> ปูจาก็กินกะเพราหมูชิ้นค่ะ
อร่อยมากเลยข้าววองค่ะ
อืมอร่อยมากเลย
แม่ไอ้ไอ้
แม่ให้
ไอ้ชิคคือมันนะ ชิค ก็
กะเพราหมูชิ้นค่ะแซ่บๆ
แซ่บ แซ่บ แซ่บแซ่บจ้า ออกจากนี้เลยนะ
หนาว
หนาวค่ะ
อากาศหนาวแล้ว
อากาศหนาวแล้วค่ะ
กินลูกดิ
จะแม่ ในเรื่องก็คือใจดีแท้
อืมใจดีแล้วเนาะ